วิธีการทำแผลหลังขลิบนะคะ อุปกรณ์ประกอบไปด้วยชุดทำแผล ผ้าก๊อซ ผ้าพันแผลนะคะ เทป ยาทาฆ่าเชื้อนะคะ โพวิดีน แล้วก็น้ำเกลือค่ะ สำหรับขั้นตอนการทำแผลนะคะ อันนี้คือเซตของเรา เราก็จะเทโพวิดีนเข้ามาทางช่องฝั่งหนึ่งนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเทเป็นน้ำเกลือนะคะ หลังจากนั้นใช้ที่คีบที่ให้มาในชุดนะคะ คีบน้ำเกลือก้อนแรกขึ้นมาเช็ดบริเวณรอยแผล เราสามารถใช้ก๊อซเนี่ยเช็ดเลือดนะคะ ที่ออกอยู่ข้างๆแผลเนี่ยเขี่ยออกได้เลยค่ะ แต่ว่าพยายามอย่าไปเขี่ยโดนตัว staple นะคะทำทั้งหมด2รอบนะคะ ใช้อันนี้เช็ดอีกรอบนึงค่ะ หากแผลเลอะเยอะสามารถทำมากกว่า2รอบได้นะคะ หลังจากนั้นให้ใช้ตัวโพวิดีนที่เราใส่เอาไว้เช็ดซ้ำอีกทีนึงค่ะ โดยรอบเหมือนกันโอเค เมื่อแห้งแล้ว เมื่อทำเสร็จแล้วก็ใช้ก๊อซอีกแผ่นหนึ่งซับแผลให้แห้งก่อนนะคะ โอเค หลังจากนั้นเราจะเตรียมตัวพันแผลนะคะ ก่อนพันแผลเนี่ย คนไข้จะได้ยาไปอีกหนึ่งตัวก็คือยาที่ชื่อว่าเทอราไมซินนะคะ ให้บีบยาทั่วๆแผลให้รอบนะคะ หลังจากเช็ดทำความสะอาดแผลเสร็จนะคะ เราจะทำการพันแผลนะคะ ให้คนไข้นำก๊อซที่หมอให้ไปออกมาจากซองนะคะ จากนั้นคลี่ออกแบบเป็นแนวยาว แล้วก็พับครึ่งนะคะ พันบริเวณแผลค่ะ อย่าให้มือเราโดนบริเวณแผลนะคะ ให้จับบนก๊อซแทนนะ โอเค หลังจากพันเสร็จหมอจะใช้ผ้าพันแผลอันนี้นะคะ ซึ่งหมอตัดเตรียมไว้แล้วเนาะ ก็พันรอบแผลประมาณ2รอบได้เลยค่ะโอเค พันให้แน่นพอประมาณไม่ต้องแน่นมากนะคะ แล้วก็ติดด้วยเทปกาว เรียบร้อยค่ะ